อวัยวะที่เล็กๆเนี่ยนะครับแต่ถ้ามีปัญหาขึ้นมาปวดฟันด้วยปัญหาเล็กๆน้อยๆในช่องปากอาจจะทำให้คุณพลาดเหรียญทองหรือว่าคุณบวมจนต้องเข้าแข่งขันไม่ได้
หมอฟันเตือนเองของแบบนี้มองข้ามไม่ได้จริงๆ ปัญหาในช่องปากไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ล้วนส่งผลต่อสมาธิทำให้การงัดทักษะออกมาใช้ต่อสู้ทำได้ไม่เต็มที่ ในยุคที่วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น การกีฬาแห่งประเทศไทย จัดทัพงานทันตกรรมให้ทำงานเชิงรุก ดูแลนักกีฬาทีมชาติทั้งขูดหินปูน อุดฟันแบบครบวงจร
งานทันตกรรมตอนนี้เริ่มเป็นเชิงรุกบริการให้กับนักกีฬาที่เก็บตัวอยู่มวยอยู่ที่สระบุรีเราก็จะ move ทีมงานเราไปอุดฟันขูดหินปูนถอนฟันที่สระบุรีบริการนักกีฬาทีมชาติถึงที่เราได้ใจนักกีฬาแน่นอนไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายไม่ได้อะไรเลยเราก็เป็นหน่วยงานเล็กๆซึ่งสามารถจะไปทำให้นักกีฬามีขวัญและกำลังใจมากขึ้นครับ
อีกภารกิจสำคัญของงานทันตกรรมคือการจัดทำฟันยางแบบเฉพาะบุคคล ให้แก่ตัวแทนทีมชาติในกีฬาต่อสู้อาทิ มวย เทควันโด เป็นต้น รวมถึงชนิดการแข่งขันที่เข้มข้น และต้องพบกับแรงปะทะตลอดเวลาอย่างรักบี้และบาสเกตบอล
ถ้าเคยดูศึกษาเรื่องมวยดูอย่างที่โอลิมปิกนักกีฬาขยับเอามือเอานวมจับฟันยางอยู่ตลอดเวลาไม่ได้โดนหมัดนะครับโดนเฉียวเฉียวฟันยางก็หลุดละกรรมการก็นึกว่าโดนต่อยก็เสียคะแนนถ้ายิ่งมวยไทยฟันยางหลุดออกจากปากเนี่ยคะแนนไปไกลมากเลยหลุดออกทะเลเลยนะครับ
ฟันยางไม่ได้ช่วยป้องกันแรงกระแทกจากคู่ต่อสู้เท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ในการป้องกันผิวฟันให้แก่นักกีฬาว่ายน้ำอีกด้วย
คลอรีนในน้ำจะกัดฟันให้ผิวหน้าของฟันหายไปเลยทีมชาติทุกคนเนี่ยฟันจะสึกเยอะแล้วฟันสึกนี่ไม่สามารถเรียกร้องกลับคืนได้อีกแล้วเหมือนกับดอกยางรถยนต์ก็คือโล้นไปเลยแล้วก็เสียวดื่มน้ำเย็นไม่ได้ดังนั้นเด็กๆที่จะฝึกว่ายน้ำขอแนะนำว่าให้ใส่ฟันยางสำหรับการฝึกว่ายน้ำ
จึงเป็นที่มาให้คลินิกทันตกรรมฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาของกกท.ขยายขอบข่ายงาน จากการจัดทำฟันยางเป็นสวัสดิการให้แก่ตัวแทนทีมชาติ สู่บริการให้แก่นักกีฬาทั่วไปในราคาต่ำกว่าต้นทุน สอดรับกับแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ในการส่งเสริมให้คนไทยออกกำลังกาย และเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ
ราคาเราจะต่ำมากต่ำกว่าต้นทุนเยอะแต่เป็นการขาดทุนเพื่อกำไรความรู้สึกของประชาชนที่อยากจะเล่นกีฬาเพื่อให้เขาได้ฟันยางที่มีประสิทธิภาพ
ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งในการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยผลักดันพัฒนาการกีฬาภายในประเทศให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น ขับเคลื่อนด้วยการทำงานอย่างหนัก บนความภาคภูมิใจของทีมบุคลากรผู้ปิดทองหลังพระ คอยดูแลเหล่าฮีโร่ของชาติ ฝึกซ้อมและแข่งขันได้อย่างเต็มที่ โดยปราศจากปัญหาเรื่องฟันมารบกวนจิตใจ
เราอยากให้นักกีฬาไทยเป็นที่โดดเด่นอยู่ในกีฬาโอลิมปิกเอเชียนเกมหรือว่าแม้แต่ซีเกมให้ท่านฝึกซ้อมของท่านให้เต็มที่ทำหน้าที่ของท่านเราก็ทำหน้าที่ของเราในฐานะผู้สนับสนุน โดยที่ไม่ต้องมาห่วงเรื่องฟันว่าจะปวดฟันหรือไม่ปวดฟัน